ผมสวยงาม เอ้ย อุ้ย เอานี่ฮะ มาครับ อุ้ยไม่มาว่ะ โอเค ทุกคนรางวัลก้อนโตของเรามา โอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ อิ หมวย channel อีกแล้วนะทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อิ หมวย channel นั่นเองนะทุกคนนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมเอ่อ Thai River Wonder นะทุกคนนะหรือว่าตลาดน้ำนั่นเองทุกคนนะก่อนอื่นอันดับแรกนะทุกคนนะเราก็มาดูอัตราการจ่ายของแต่ละ ตัวกันก่อนนะทุกคนนะนี่ก็จะเป็นอัตราการจ่ายของแต่ละตัวนะทุกคนนะตัวไหนแพงตัวไหนถูกนี่ก็ไปดูกันได้เลยนะทุกคนจ๋ารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะทุกคนนะ มาทุกคนวันนี้ก็พกทุนมาหนาเหมือนเดิมเช่นเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็ จะมา ปรับ bet ก่อนนะทุกคนนะใครอยากเล่น bet เท่าไหร่นี่ทุกคนปรับไปได้เลยนะทุกคนนะแล้วแต่ทุนของแต่ละคนเลยนะจ๊ะทุกคนนะดอกแรกเราก็จะลองซื้อไปก่อนเลยทุกคนจ๋า มาทุกคนว่าจะได้กี่ตัวน่าจะสี่แล้วล่ะทุกคนน่าจะได้แค่สี่ตัวแล้วคงไม่มีห้าแล้วนะนะเออสิบสองหมุนไปเนี่ยทุกคนนะมาดูกันว่าดอกนี้เนี่ยเราจะได้กำไรที่เท่าไหร่เพราะว่าเราซื้อไปเนี่ยสามพันนะทุกคนนะตีเลขกลมๆสามพันนะทุกคนนะก็มาดูกันว่าเราจะได้กำไรจากดอกเนี้ยเท่าไหร่นะทุกคนนะ มาทุกคนเรามาลุ้นและมาดูกันเลยนะคะโชะแรกไม่มีอะไรครับผมดอกที่สองก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นดอกที่สามก็ยังไม่มีก็ยังเงียบอยู่นะทุกคนนะดอกที่สี่ก็เช่นเคยนะทุกคนเออ มาทุกคน โอ้ย วายมาฮะได้ใช้ครับผมคูณสอง ได้ใช้ต่อเนื่องนะทุกคนนะดอกนี้เนี่ยเกมนี้นะทุกคนนะเกมที่อ่าจ่ายแพงสุดนะทุกคนนะคือปลาหมึกนั่นเองนะทุกคนนะปลาหมึกย่างนี่ทุกคนแพงนะทุกคนจ๋ามาเต็มหน้าแบบนี้ฮะ โอ้ยทุกคนมันไม่ไหลต่อนะถ้ามันไหลต่อนี่คือสิดีเนาะเออ มาทุกคนไปต่อเรื่อยๆนะทุกคนนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะทุกคนนะวายฮะได้ใช้ครับผมเออวายต่อมะม่วงได้โอ้ยสวยครับสวยดอกนี้ครับผมอย่างงามอย่างงามเอาดิโชะชะเขาให้ เออมาครับผมมาเรื่อยๆไหลเรื่อยๆไอ้หนู เออมาต่อฮะ ต่อไหมมะม่วงด้วยยัดเค อู้ทุกคนรางวัลก้อนโตก็มาแล้วนะทุกคนจานไหลดีอย่างนี้จะไม่มาได้ยังไงทุกคนไม่มาก็ให้มันรู้ไปทุกคนโอ้โหทุกคนซื้อดอกแรกกำไรหวานๆนะทุกคนน้ำหมื่นเอ็ดไปเนี่ยฮะกำไรแล้วนะจริงๆนี่พอแล้วถอนได้เลยนะทุกคนนะแต่เรายังไม่ค่ะ เรายังไม่ถอนตอนนี้ค่ะทุกคนจ๋าเราต้องไปต่อทุกคนตัวแม่ตัวมัมตัวบรรดาตัวให้นมบุตรนี่ต้องไปต่อเรื่อยๆทุกคนนะอย่าหยุดอยู่แค่นี้นะทุกคนจ๋า เอามาทุกคนโอ้โหเว็บที่ไม่เล่นก็เว็บเดิมนะทุกคนนะเว็บ พี จี Turbo หนึ่งหกแปดนะผมฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะทุกคนนะเล่นได้ถอนได้เลยไม่ต้องทำเธอนะทุกคนนะแนะนำเพื่อนรับไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะคืนยอดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าสมัครง่ายมากๆทุกคนเพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นเลยนะทุกคนนะเวลาถอนนี่ไม่ต้องไปแจ้งแอดมงแอดมินให้มันเสียเวลาทุกคนนะ กดถอนได้เลยทุกคนนะกรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอนได้เลยแล้วกดยืนยันได้เลยทุกคนแค่นี้ปั๊บเดียวทุกคนนาทีถึงสองนาทีแค่นั้นเลยทุกคนนะรอเงินเข้าบัญชีได้เลยทุกคนดอกนี้ซื้อไปอีก เจ็ดพันห้าร้อย ฮะ ซื้อแพงซะด้วยไหลดีอย่างนี้ทุกคนก็ซื้อไปเลยดีคะเออซื้อไปเรื่อยๆทุกคนนะอย่าไปกลัวนะทุกคนนะเออนะทุกคนนะเรามันนักสู้นะทุกคนเราต้องสู้ต่อฮะสิบสองหมุนนะทุกคนรอบนี้นะซื้อไปเอาโหแพงนะทุกคนนะซื้อไปแพงนะทุกคนนะแนะนำให้อ่าอ่าสำหรับคนที่แบบว่าทุนหนาทุกคนนะใครทุนน้อยเนี่ยทุกคนทุกคนก็เล่น bet ที่น้อยๆได้นะทุกคนนะเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เว็บตรงจากต่างประเทศนะทุกคนนะบอกเลยว่าโอ้โหทุกคนไม่มีการล็อกยุทธแน่นอนทุกคนจ๋าไม่ว่าจะยุทธเก่ายุทธใหม่ยังไงก็แตกนะทุกคนนะบอกเลยนะเจ๊ ดอกนี้ครับผมดอกกล้วยไม้มาวายมาด้วยได้ใช้ด้วยนะจ๊ะได้ใช้ต่อด้วยผักกาดมาครับห้าร้อย โอ้โหทุกคนไม่ไหลต่อนะทุกคนจะไหลต่อทุกคนนะเออต้องอยากได้แบบต่อคูณเยอะๆนะทุกคนนะเออ ไปฮะวายอย่างนี้ก็สวยดีครับเออโอ้ยวายเต็มมากโอ้ยเต็มหน้าเขาให้ทุกคนเอาอีกครับเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอ้ยทุกคน รางวัลก้อนโตดอกที่สองมาแล้วทุกคนนะจบไปที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้า บาทนะทุกคนจ๋า โอ้ย ขนลุกนะทุกคนนะเออ ไปต่อฮะไปต่อฮะอย่าไปกลัวฮะอย่าไปกลัวฮะทุกคนนะรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วทุกคน สามพันห้าร้อย ไปดิครับผมเออ เอาทุกคนนะเหลืออีกสี่หมุนเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋า เอาเลยครับวันนี้ถือว่าไหลดีมากๆทุกคนนะสำหรับเกมอ่ะ Thai River นะทุกคนนะโอ้โหมะม่วงมาด้วยดิเอ้ยทุกคน ดอกนี้ไปอีก สี่พันสามร้อย นะทุกคนจ๋าใครอยากได้เว็บดีๆแบบนี้นะทุกคนนะก็อย่าลืมจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะหมวยแปะลิงก์ไว้ให้แล้วทุกคนนะ ดีก็บอกว่าดีนะทุกคนนะไม่ดีก็บอกไม่ดีนะทุกคนนะวันนี้ Thai River Wonder มาแรงจริงนะทุกคนนะใครที่กำลังจะตัดสินใจไปเล่นอยู่นะทุกคนแนะนำเลยนะทุกคนนะเกม Thai River Wonder เลยนะทุกคนนะดอกนี้จบไปที่ หมื่นเก้าพัน ทุกคนนะกำไรแบบหวานๆนะทุกคนปรับ bet กันต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคนนะเออ ถ้ามันไหลดีเดี๋ยวปรับไปเรื่อยๆทุกคนไม่ต้องกลัวมันนะทุกคนนะถ้าได้กำไรแล้วนี่เราเอากำไรมาทำมาทำทุนต่อกันทุกคนนะก็เล่นไปเลยเล่นดอกนี้ทุกคนตัดสินใจซื้อเลยฮะทุกคนนะหมื่นห้าไปดิเอ้ยกลัวอะไรทุกคนยังไงก็กำไรทุกคนหมวยเชื่ออย่างนั้นแล้วทุกคนนะ เออ เออ เชื่อมั่น อ่า เชื่อมั่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรทุกคน <laughs> เออ เชื่อมั่นในตัวเองนะทุกคนนะ เออเคารพในการตัดสินใจของตัวเองนะทุกคนนะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะทุกคน ไม่ว่าจะเจออะไรมาก็แล้วแต่นะทุกคนนะ กินเบียร์สกอนอ๋อบ่ใจนะทุกคนนะ เออ ไปต่อเรื่อยๆทุกคน อุ้ย พูดไร้ๆสาระเรื่อยเปื่อยทุกคน หมวยหมวยพูดเรื่อยเปื่อยนะทุกคนนะ เออ เออ อย่าลืมกดติดตามช่องหมวยกันด้วยนะทุกคนนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ อีหมวย channel นะทุกคน พูดผิดพูดถูกลิ้นพันลิ้นหวั่นกันหมดทุกคนตอนนี้นะ ลิ้นหวั่นกันหมดนะทุกคนจ๋า มาฮะ ดอกนี้ก็น่าจะสวยเลยนะทุกคนนะ สวยงามมากนะทุกคนนะ คูณเจ็ดแล้วทุกคนไหลต่อเรื่อยๆครับ วายได้ใช้ป่ะ ใช้แน่นอนเลยครับ ดอกนี้หกพันมาดิครับ วายมา สวยลูก เออ หูยทุกคน วันนี้ไหลดีมากนะทุกคน วันนี้แบบว่า เปิดดอกแรกมานี่ซื้อแล้วนะ เปิดดอกแรกมานี่ซื้อแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ซื้อรัวๆซื้อแบบ ซื้ออย่างเดียวนะทุกคนนะ ซื้ออย่างเดียวนะทุกคนจ๋า เออ ใครใส่ซื้อก็ไปซื้อกันได้ทุกคนนะ เอ้ย ใครใส่กดก็ไปกดเอาได้เลย วายครับผมสวยงาม เอ้ย อุ้ย เอาดิฮะ มาครับ อุ้ยไม่มาว่ะ โอเค ทุกคนรางวัลก้อนโตของเรามา โอ้โห สองหมื่นหนึ่งนะทุกคนนะ โอ้โห เลิศๆฉ่ำๆเลยทุกคน นะทุกคนนะ ใครที่สนใจมาตามหมวยนะทุกคนนะ ก็อย่าลืมจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะ เว็บ พี จี Turbo หนึ่งหกแปด ทุกคนสมัครง่ายถอนง่าย เวลาถอนนี่ไม่ต้องทำ turn นะทุกคนนะ เล่นได้แสนแตกแสนนี่ถอนได้เลยทุกคนไม่ต้องไปทำ turn ให้เสียเวลา เล่นได้เท่าไหร่ถอนได้เลยนะทุกคนนะ บอกเลยว่าเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์แน่นอนนะทุกคนจ๋า หมวยแนะนำเลยทุกคนนะ หมวยแนะนำเลยทุกคน ใครไม่เชื่อเนี่ยไปดูคลิปหมวยได้นะทุกคนนะ หมวยลงคลิปให้ตลอดนะทุกคนนะ ก็ไปกดไปจิ้มไปดูกันได้นะทุกคนนะ ใครสนใจก็ ไปตำกันได้เลยนะทุกคนนะ สุดท้ายนี้นะทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วย ใครอยากให้หมวยเล่นเกมไหน หรือว่าอยากให้หมวยเริ่มเล่นหรือว่าทุนที่เท่าไหร่ทุกคน แจ้งกันมาได้เลยนะทุกคนนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอ้โห จะไปอยู่แล้วทุกคน จะเข้าฟรีไหม เข้าฟรีไหมฮะ ไม่ฟรีด้วยยังไม่มานะทุกคน ไหลหรือเปล่า ไหลหรือเปล่าทุกคน ไหลหรือเปล่าฮะ ไหลหรือเปล่าฮะ อุ้ย ทำทรงอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็รับไปเลย สองหมื่นสามพัน นะทุกคนนะ โอเคทุกคนวันนี้หมวยก็ได้กำไรที่แบบว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะ หมวยจะไม่อยู่แล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวหมวยจะขอตัวไปถอนก่อนนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้กันด้วยนะ